คู่ควรเนาะถือว่าสมศักดิ์ศรีแดงเดือดจากที่เราก็ไม่ได้คาดคิดหรอกว่าเกมจะออกมามันขนาดนี้ ครึ่งแรกตอนแรกเปิดฉากประมาณสัก20 นาทีแรกของเกมอะครับผมก็รู้สึกว่า แม่งยังไงวันนี้ก็น่าจะโดนว่ะ
แล้วผมก็นึกแล้วจะต้องมีคนเม้นต์มาว่าไอ้เน็ตมึงอ้างสภาพอากาศเกี่ยวที่ไหนไม่ได้บอกว่าทั้งหมดผมพูดไปแล้วว่ามันเป็นส่วนหนึ่งสนามมันชื้นจริงหิมะมันตกจริงคุณ
อืม อืม
ผมว่าหลายท่านช่องแชทอะคุณเตะบอลกันอยู่แล้วนะครับคุณลองไปเตะคุณลองไปจ่ายบอลสนามชื้นๆสนามชุ่มๆกับสนามปกติดูมันต่างกันไม่ได้อ้างให้ใครไม่ได้อ้างให้ลิเวอร์พูลไม่ได้อ้างให้แมนยูแค่บอกว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องในการเล่นฟุตบอลขอบคุณครับอธิบายให้ฟัง
อีก อืม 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 ถามอีกหนึ่งจุดวันนั้นผมสังเกตนะลิเวอร์พูลอะครับเขาอีกหนึ่งจุดที่เขาไม่ได้โจมตีแมนยูนั่นคือลูกกลางอากาศคือมีแหละลูกกลางอากาศที่ไอ เดลิกมันไปทำแฮนด์บอลไง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ตลอดทั้ง 90 นาทีที่เตะกันนะครับ แทบจะไม่ค่อยได้เห็นลูกกลางอากาศจากลิเวอร์พูล นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดไหมเพราะสังเกตดูช่วงหลังอะครับแมนยูมันจะแพ้ลูกกลางอากาศ ไอ้พื้นที่ระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์มันก็จะปล่อยให้แบบไอ้ปีกของคู่ต่อสู้เปิดโยนเข้ามาแล้วในกรอบเขตโทษ3เซนเตอร์ไม่รู้เป็นบ้าอะไรยิงตั้ง3คนแต่ว่าก็เสียท่าลูกกลางอากาศให้กับฝั่งตรงข้ามเสมอๆเกมเจอลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลมันไม่ค่อยใช้ลูกกลางอากาศเนี้ยอันนี้มีส่วนไหมที่ทำให้เกมนี้แมนยูก็เลย ได้ผลการแข่งขันที่ดีออกมา อาเมียว่าไง อ่า
คือมันจะเล่นลูกกลางอากาศยังไงอะหน้าเป็นดีอาร์ต ไม่ได้เป็นตัวเล่น
เข้าใจเข้าใจหมายถึงว่าแต่ว่ายุทธวิธีในการบุกอย่างเงี้ย
ไม่ คือมันไม่
คือที่แมนยูมันเสียประตูในช่วงหลังครับ
ได้ครอสไปตรงกลางไง
เขาใช้ตัวสอดนี่ ลิเวอร์พูลเขาใช้วิธีการเขาใช้ตัวสอด
อ่า
ใช้ตัว ไดเรกออกปีกใช่ไหมแล้วก็ดึงจังหวะไว้แล้วก็โยน ให้ ตัววิ่งเข้าทะลุลาย โจมตีพื้นที่ระหว่าง เซนเตอร์ตัวกลางกับเซนเตอร์ด้านข้าง ถามว่าเขาไม่ได้ใช้ลูกกลางอากาศเหรอ ผมเห็นก็ bomb เข้าไปอยู่นะแต่ต้องชมอ่ะเอาสองคนหลักๆที่ผมชมอ่ะคือ
อืม
โอนาน่าจังหวะแบบ ลูกเตะมุมอ่ะยังชกยังแบบหม่งสกัดไม่ใช่หม่งสกัดชกออกไปแล้วก็มีแม็กควายสองคนเนี้ย ที่ผมรู้สึกว่าสมาธิแล้วก็สติอะดี ในการป้องกันลูกกลางอากาศ แต่จริงๆแล้วว่าลิเวอร์พูล จะไปบอมเข้าไปอย่างเงี้ยคือหน้าไม่ใช่โชต้าไง
อืมเข้าใจ
ถ้าเป็นโชต้าอย่างเงี้ยผมว่ามีบอมแน่ๆเพราะว่าโชต้าเนี่ยเล่นจะ
อืม
หลังลายหน้าลายเนี่ยอันตรายแล้วก็ลูกกลางอากาศก็ เอาเรื่อง
อืม
ผมว่ามันอยู่ที่วิธีเล่นมากกว่านะอยู่ที่วิธีเล่นมากกว่า
คือในความหมายของผม คือในความหมายผมที่ผมถามนะครับก็คือหมายถึงว่าพอเจอบอลกับที่ไม่ได้เล่นลูกกลางอากาศนะครับมันก็มีผลการแข่งขันที่ถือว่าได้การแข่งขันที่ต้องการแต่ช่วงหลังครับสังเกตดูว่าในยุคของอโมริมอะครับมักจะมีผลงานที่ไม่ดีกับทีมที่เล่นลูกกลางอากาศเหมือนโยนบอมเข้าไปอะครับโยนไปเถอะครับโยนไปสุดท้ายมันก็ต้องมีสักลูกแหละที่
อืม
เกมรับแมนยูพลาดท่าแล้วก็เสียประตูแบบโง่ๆในช่วงหลังนะ เออ
อืม
นั่นแหละ
เซนส์บอลเกมรับของนักเตะแมนยูไนเต็ดมันไม่สูงอันนี้พูดตรงๆคือมันพลาดแบบ ง่อยๆเยอะอ่ะ
มันก็คือเรื่องสมาธิอะพี่แนทเรื่อง
อืม
ใช่
สมาธิกับสติอะ
ความ
ชอบเหม่อ
ฉลาดในการเล่นมันน้อยอันนี้พูดตรงๆหลายๆเกมที่ผ่านมา
อืม
นะครับแล้วก็คือ ไม่ว่าจะด้วย เขาเรียกว่าไงโอนาน่าก็เซฟไปหลายครั้ง นะครับซึ่งหลายจังหวะมันก็ไม่หนีมือโอนาน่าพูดตรงๆนะแต่โอนาน่าก็ไม่ได้พลาดเกมนี้ นะครับ
อืม
ถามว่ามีจังหวะ ครอสไปไหม ผมรู้สึกว่าเขาใช้บอลทะลุแนวทะแยงมากกว่า
ใช่
เขาใช้บอลบนพื้นในการโจมตีมากกว่าในเกมนัดนี้แต่ถามว่าลิเวอร์พูลมี อาวุธลูกครอสหรือเปล่าปกติมันมี นะครับเพียงแต่ว่าเขาใช้การครอสจากโมซาร่าทางด้านขวา แล้วเปิดข้ามไปเสาไกลแล้วให้ตัวสอดเสาไกลอ่ะไม่ว่าจะเป็นกักโปดีอาร์สโจต้าใครสักคนที่มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
สอดเข้ามาโมงหรือว่าจะสอดตบกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยให้ตัวแถว2มายิงลิเวอร์พูลทำแบบนี้ได้บ่อยครั้ง แต่ปัญหาคือว่าผมรู้สึกว่า
อืม
มันก็เป็นโล่ที่ตั้งใจเป็นพิเศษแล้วก็ทำให้โมซาร่าเนี่ย ได้ครอสบอลจากระยะทำการทางด้านขวาได้น้อย นะครับ
อืม
บวกกับ พอดาโล่เนี่ยพยายามที่จะไปกินตัวเทรนต์พยายามจะเผาเทรนต์เนี่ย มันก็ทำให้เทรนต์เนี่ยผมว่าไม่กล้าจะเติมเยอะขนาดนั้น นะครับมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมียุทธวิธีในการโจมตีทางฝั่งขวา จากการครอสของซาร่าได้น้อย นะครับทั้งที่จริงๆเนี่ยถามว่าลิเวอร์พูลพยายามจะเจาะทางฝั่งขวาไหมผมว่าเขาก็เจาะทางฝั่งโล่กับลิซันโดมาร์ติเนสเหมือนกันนะ เพราะว่ามาร์ติเนสพักหลังเนี่ยเจอเลี้ยงกินตัวเนี่ย
ครับ
ก็ใช่ว่าจะเหนียวนะครับ เจอเผาไปก็หลายครั้งนะลิชานะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็เน้นเจาะทางลิชากับดาโลแต่มันเจอดาโลร่างทองพอดี นะครับ
อืม
บวกกับอ่ะก็ต้องยอมรับกันอีกวันที่อูกาเต้นะครับ วิ่งพลาดเลยช่วยตัดช่วยแย่งช่วยเข้าสกัดช่วยปิดมุมช่วยบีบช่วยแซะ ช่วยแคะออกมา มันเลยทำให้นักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยสามารถสกัดกั้นการบุกของซาร่าได้
อืม
นะครับ
เท่ากับว่า9เกมในยุคของรูเบนอโมริมนะ แมนยูชนะไม่ใช่ชนะสิเสมอลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้และอีกหนึ่งเกมที่ชนะมันชนะอะไรหรอวะผมจำไม่ได้9นัดในยุคอโมริมในพรีเมียร์ลีกครับ อีกนัดหนึ่งที่ชนะชนะใคร
9 นัด ในยุคอโมริม
เออ
หมายความว่าอะไรนะขอคำถามอีกที
นับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกนะ
เอ็มชนะใครวะ
มันชนะใครอีกเกมหนึ่งมันชนะแมนซิตี้หนึ่งแล้วอีกหนึ่งมัน
เออชนะ
อ่า
ชนะใคร
แมนซิตี้1
เอเวอร์ตันไง
เออเอเวอร์ตันชนะ 4-0
เอเวอร์ตันตอนนั้นมันอาโมริมมายัง
เออ เอเวอร์ตันมาแล้ว
อโมริมแล้ว
มาแล้วใช่ไหมโอเค
จัน ดู2แรด2ไง
อ่าเนี่ย
เออ
ผมเลยตั้งข้อสังเกตดูว่าไอ้เกมที่ชนะหรือเกมที่ทำผลงานได้ดีอะครับ บอลของอโมริมอะครับมันจะไม่มีปัญหากับการ เล่นกับทีมที่เล่นแบบภาคพื้นดินนะครับ แต่ว่าพอทีมไหนเล่นลูกกลางอากาศมันมักจะมีปัญหาทุกครั้งลูกโยนเข้าไปอะครับอ่ะอย่างเช่นเกมเจอกับบอร์นมัธ เกมเจอกับวูฟแฮมตันอย่างเงี้ย หรือแม้เกมที่ตกรอบคาราบาวครับกับสเปอร์ ก็เหมือนมีลูกกลางอากาศอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอีกหนึ่งจุดที่ ใช้คำว่า ถ้ามันสามารถแก้ไขได้ครับก็น่าจะทำให้แมนยูดีขึ้นนะในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับการสกัดกั้น อะไรบางอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆว่าตอนเนี้ยคือผมสังเกตว่าถ้าเล่นทีมที่แบบไม่ค่อยเล่นลูกกลางอากาศครับแมนยูก็มักจะทำผลงานได้ดีนะในยุคของรูเบนอโมริมอะครับ
อื
อืม ประมาณนี้
ม